ผลการเลือกตั้งเขตศรีสะเกษที่ 5 มีความชัดเจนและสร้างภาพรวมที่ชัดเจนมาก โดยชาวบ้านที่มาร่วมลงมือทำงานทั้งหมด 127,153 คน ได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งถึง 76,231 คน ซึ่งเท่ากับ 59.95% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์นี่คือข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่แสดงถึงความเป็นไปได้ของกระบวนการเลือกตั้งที่ยุติธรรม แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบคือการนับคะแนนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด โดยอันดับแรกคือนางสาวจินณ์ตวรรณ ไตรสรณกุล จากพรรคภูมิใจไทย ได้รับคะแนนสูงสุดถึง 40,246 คะแนน ซึ่งห่างจากนางสาวภูริกาสมหมายจากพรรคเพื่อไทยที่มี 31,577 คะแนนอยู่ถึง 8,669 คะแนนนี่คือการแข่งขันที่น่าสนใจที่สุดในรอบนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นจำนวนบัตรที่ถูกต้อง 71,823 ใบ 94.22% บัตรเสีย 1,896 ใบ 2.49% และบัตรไม่เลือกผู้สมัครใดๆ 2,512 ใบ 3.29% ยังคงเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความโปร่งใสของการลงคะแนน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากมาตรฐานตามมาตรา 125 ของกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งระบุว่าผู้สมัครที่มีคะแนนสูงสุดและมากกว่าคะแนนที่ไม่เลือกใครจะได้รับเลือกตั้ง คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าคะแนนของผู้สมัครที่2จะส่งผลต่ออนาคตของพรรคภูมิใจไทยอย่างไร หรือคุณมองว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มการเมืองในเขตศรีสะเกษอย่างไร โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ